พามินนี่นะไปเล่นอยู่เจ้าของ ครูนับหนึ่งมาหรือยังเอ่ย มาหรือยังครูนับหนึ่ง ไม่น่าจะมานะ เอาไหมแม่ไปเล่นที่ห้องกับลูกก่อนเอาไหม ให้คุณครูมาเดี๋ยวคุณแม่รีบกลับเลยนะ
อันนี้คือ อาการของคนที่ไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ครูนับหนึ่งมาคุณแม่รีบกลับเลยนะคะ
อืม
ใช่ไหมลูก
อืม ทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนครับ
ใช่ไหม ไม่ Google หรือเปล่านะ
บอกคุณพ่อหน่อย
มันหนาวนะ ไม่ลองไม่ลองถ้าลองมันจะอ้วก
หลังจาก อ่าหยุดโควิด มา หลายวันนะครับปีใหม่
นายไม่เอาเด้อมินนี่เด้อเพื่อนเห็นน้ำตาหนูนะอายเขาไหมเนี่ย
สองห้าหกสี่นะครับ โรงเรียนหยุดโควิด พอโรงเรียนประกาศเปิดก็นี่ครับอาการอย่างที่เห็น
ปิดไหมลูกปิดผ้าปิดจมูกไหมคะ
ไม่อยากไปโรงเรียน
แม่
อยากหยุดยาว
อยากหยุดยาวตำรวจจะ
อยากหยุดยาว
ข้อแม่
โรงเรียนให้หยุดสิบสี่วัน
เพื่อนมาไหมคะ ใช่เอเลียนหรือเปล่า
แต่ว่าอยากหยุดยาว
ใช่เอเลียนเอวาหรือเปล่าคะ ลูกชี้แล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปกับลูกโอเคไหมคะ เดี๋ยวแม่ไปเอาขนมก่อนลูก
ไปเพื่อนๆรออยู่ ไปได้แล้ว ขึ้นห้องได้ยัง ไปพร้อมแล้วนะ ไปไปคุณพ่อจะพาไป ไปคุณแม่ไปห้องแล้วน่ะ ไปแล้วลงมาแล้วลงมาเลย ลงมาเลยครับลงมาเลย ไปลงมาเลย ไปลงมา ทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนล่ะครับ หืม บอกเหตุผลคุณพ่อหน่อยแล้ว นี่ เป็นอะไรอ่ะ หืม นี่มันก็สายมาก แล้วนะเนี่ย ไปเถอะ เช็ดน้ำตาก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะเห็นน้ำตาไม่ได้นะเดี๋ยวเพื่อนจะเห็นน้ำตา ไป ไปเถอะ คุณพ่อก็ซื้อขนมให้แล้วไง ขนมเราก็มีเยอะแยะเลยทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนล่ะ หืม เดี๋ยวตอนเย็นคุณพ่อจะรีบมารับนะ ไป ไปไปได้แล้วคุณแม่มาแล้วนะ ไปแล้ว
อ้าวหายแล้วไป คุณครูถามหาแล้วลูกไป เดี๋ยวคุณครูมีตุ๊กตาให้ด้วยเนาะไปลงมาอยู่ข้างล่างวันนี้คุณครูให้คุณแม่อยู่ด้วย โอเค อยู่ด้วยแล้วแม่ก็จะไปอยู่แอบอยู่ตรงนั้นกับลูกมาให้แม่อยู่ด้วยนะลูกนะอืม อ๋อไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ให้คุณแม่ไปอยู่ไหนคะ ให้คุณแม่ไปอยู่ที่ไหนบอกแม่ก่อน อืม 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 เยอะมาก สวัสดีค่ะคน
มาค่ะเพื่อนก็มาหมดแล้วถอดรองเท้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นของของน้ำ
เป็นค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่เด้
เพราะว่า งงแง แต่ว่าสงสัยนี่แหละเห็นพี่เขาไม่ไปโรงเรียนนี่แหละ เลยว่าหนูเข้าห้องน้ำหนูหนูเป็นค่ะแม่
ทำเป็นทำเป็นทุกอย่างบ่ได้ยากบ่ได้ยากครูจักเทื่อ สวัสดีค่ะ
ขนาดจะไปถอดรองเท้า
ไปค่ะถอดรองเท้านะคะ ถอดรองเท้าแล้วก็มา
อันนี้เอาไหม
เอาค่ะให้แม่ใส่เลย